สาวนาคนจนจากเมืองอุบลถือไม้ไฟส่อง ในนามดอกอ้อ ทุ่งทองกับทวงทำนองเสียงลำเสียงแค่ ยืนอยู่นานรอยยิ้มหวานหวานอย่าลืมดาแฟน เสียงปรบมือ นั่นคือคะแนนจากมิตรหมอแคนแฟนแฟนหมอ ลา
ไปอยู่มาเลไปขายโรตี มันขายบดีเลยขายหีไปนำได้เงินได้คำมาซื้อให้ซื้อนาได้ให้ได้นาก็ย้อนหานี่เลยก็ย้อนหีนี่ละก็ย้อนหานี่เลยก็ย้อนหีนี่ละ ขายหีคำหีคุณ ได้ค่ะได้ค่ะ
บ่แล้วดอกสูเออสิเฟสหนึ่งเฟสสองกูก็สมัครนำเขาบ่ได้ดอก เออ อันคนละเคิงนั่น เฮ้อ อันระบบดีหมดีแตนก็แต่มันดีคักดีแน่เฮ้อซิมมันไงทอฟ้ามือบ่สูกูสิหักมาแกล้งแตกเฮ้อ หมุนตุลูนตุลูนอยู่เอ้ย
บ่มีแฟนวะตี โสดวะตีเฮ้อกะแงนเบื้องหน้าเจ้าของแน่หนูคือแตนตอดนี่ผู้ใดสิมามักพูนแต่เก็บตะกะแตนย้ำเขาเกี้ยวเข่าพุ่น ยาว
บ่แล้วดอก อืมถามฉันเจ๊เจ๊เดี๋ยวนี้ทำไมเฒ่าจังวะสัน คำถามแต่ละคำถาม จ้า เกิดมาฉันก็บ่เคยอายุหลายปานนี้จักเทีย ถึงฉันสิเฒ่าฉันก็บ่ปล่อยให้เจ้าของเน่าคือปลาแดดเดียวดอกค่ะเมื่อใดแดดฉันก็ออกไปย่างไปตากแดดเป็นอยู่ฉันบ่ปล่อยให้มันเหม็นมันเน่าอู้อู้คือปลาแดดเดียวดอก อืมขอบคุณเด้อคำถาม